สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่างน็อตช่างศูนย์บริการ Vespa บริษัทอึ้งกุ่ยเฮงสกลนคร วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องการปรับไฟหน้าครับ ไฟต่ำและไฟสูง ส่วนลูกค้าสามารถปรับเองได้ โดยมีไขควงแค่หนึ่งตัวครับ มาดูวิธีการปรับกันเลยครับ อันดับแรกนะครับสำหรับการตั้งไฟต่ำและไฟสูง ให้ลูกค้าตั้งรถให้อยู่แนวตรง โดยใช้ขาตั้งคู่ครับ และหลังจากนั้นพอเราตั้งขาตั้งคู่แล้ว เราหันหน้ารถเข้ากำแพง โดยมีระยะโดยรวมประมาณ เจ็ดถึงสิบ เมตร ต่อจากนี้นะครับจะเป็นการเปิดสวิตช์ไฟหน้า พอไฟหน้าทำงานปกติแล้ว เราควรเช็คว่าไฟต่ำกับไฟสูงทำงานปกติและออกหรือเปล่า ส่วนต่อไปก็เป็นการปรับครับ การปรับไฟของ Vespa จะอยู่ตรงใต้โคม จะมีน็อตแฉกตัวเดียวครับ การขันเข้าและขันออก ให้ลูกค้าเช็คว่าการขันเข้าขันออกมีเกลียวน็อตติดอยู่กับโคมไฟไหม ส่วนบางคันถ้ามีการหลุดจะต้องได้รื้อหน้ากากและทำการขันให้มันแน่นครับ และส่วนการตั้งไฟต่ำไฟสูง การขันออกจะเป็นการตั้งให้ไฟต่ำ แต่การขันเข้าจะเป็นการตั้งให้ไฟสูงครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการให้ความรู้เกี่ยวกับปรับไฟหน้า ส่วนลูกค้าท่านไหนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจจุดไหน สามารถเปิดสมุดคู่มือของรถจักรยานยนต์ Vespa ได้ครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ เพจ Vespa สกลนคร YouTube Ungkuiheng Official ขอบคุณครับ